สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนการใช้งาน Adobe Premiere Pro CC นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการ Import ไฟล์ต่างๆ เข้ามาใช้งานใน Adobe Premiere Pro CC นะครับสำหรับไฟล์ Media หรือไฟล์ Footage ต่างๆ ที่ทาง Adobe รองรับก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบ ก็คือ 1 จะเป็นพวกไฟล์วิดีโอ เช่นไฟล์ .mp4 .avi .mkv .mov ประมาณนี้นะครับ ส่วนรูปแบบที่ 2 ก็คือพวกไฟล์ภาพนะครับ เช่นไฟล์พวก jpg .gif แล้วก็ เป็นพวกเวกเตอร์อย่าง .pds ของ Photoshop หรือว่า .ai ของ Illustrator นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรูปแบบของไฟล์ Audio ครับ หรือไฟล์เสียงนั่นเอง ไฟล์เสียงนี่ก็จะรองรับเป็นพวก .mp3 .acc .wma ของทาง Microsoft แล้วก็พวกไฟล์ Record เสียงมาต่างๆ ก็รองรับหมด โดยที่ถ้าเป็นไฟล์วิดีโอหรือไฟล์ต่างๆ ที่เป็นนามสกุลแปลกๆ อย่างเช่น .rm อะไรพวกนี้ Premiere Pro เนี่ยเขาจะไม่รองรับ แต่เราสามารถโหลด codec เพื่อทำให้ Premiere Pro เนี่ยรู้จักกับตัวไฟล์นามสกุลนั้นๆ เพื่อจะนำมาใช้งานได้เหมือนกันนะครับหลังจากเราได้รู้จักไฟล์รูปแบบต่างๆ ไปแล้ว คราวนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการนำคลิปนำไฟล์ media นำ footage เนี่ยเข้ามาใช้งานในโปรเจกต์ของเราสำหรับการ Import หรือการนำเข้ามาเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่ 5 วิธีที่ผมอยากจะแนะนำผมขอเริ่มด้วยวิธีแรกก็คือ การที่เราไปเข้าไปที่ไฟล์ครับ และเลือกคำว่า import ตัวนี้นะครับ import จากนั้นเราก็เลือกไฟล์ที่ต้องการเลยสมมุติผมเลือกเป็นไฟล์ตัวนี้ก็กด open คลิปวิดีโอหรือ footage ก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือเรา right click หรือว่าคลิกขวาเนี่ยแหละ คลิกขวาที่ตัว panel ของทางโปรเจกต์นะครับ คลิกขวาที่ panel project แล้วก็เลือก import มันก็จะให้เรา browse ตัวไฟล์ footage หรือไฟล์วิดีโอเนี่ยเข้ามาได้เหมือนกันวิธีที่ 3 นะครับ วิธีที่ 3 เนี่ยจะเป็นการดับเบิลคลิกที่ตัว panel project เหมือนกัน แต่ให้คลิกที่ที่ว่างๆนะครับอย่างเช่นคลิกตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรา import ไฟล์เหมือนกัน ก็ import เข้าไป โอเค ส่วนวิธีที่ 4 นะครับ วิธีที่ 4 ก็คือการที่เราเปิดไฟล์ Explorer ขึ้นมา หรือว่า My Com ของเราเนี่ยครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราเก็บ ตัวโฟลเดอร์ที่เราเก็บ ตัวไฟล์งานไว้นะครับ แล้วเราก็ ทำการ drag and drop หรือว่าลากมันลงมาในตัว panel ของ project นะครับ ก็เป็นการ import อีกรูปแบบหนึ่ง โอเคครับ ต่อไปเป็นวิธีสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ ให้เราเลือกไปที่ panel media browser ครับ panel นี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีก็เข้าไปที่ Windows แล้วก็เลือกเป็น Media Browser ตรงนี้ หรือกด Shift F8 ไอ Shift 8 Shift แล้วก็เลข 8 นะครับ สำหรับ การ ใช้งาน Media Browser ตรงนี้ จะ คล้ายๆกับตัวเราเปิดไฟล์ Explorer ของ MyCom ขึ้นมา แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนใน ตัวโปรแกรมเองเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นจะมีโฟลเดอร์ต่างๆ และการ Import ก็เราสามารถเลือกไฟล์ที่ต้องการ แล้วก็ ที่ขวา กด Import ได้เลย จากนั้นตัวไฟล์ก็จะ เข้าไปอยู่ใน Panel ของโปรเจกต์เพื่อที่พร้อมที่จะทำการ ลากลงไทม์ไลน์ทำงานหรือว่าแก้ไขต่างๆ ผ่าน Source Monitor นะครับ พูดถึง Media Browser เราก็สามารถ ปรับ ฟีเจอร์ค้นหาต่างๆได้นะครับ ว่าเราจะค้นหา ไฟล์เป็นไฟล์ประเภทไหนหรือว่าเปลี่ยนจาก grid ในที่นี้เขาเรียกว่า Thumbnail View นะครับ เปลี่ยนเป็น list view list view ก็คือเราจะดูได้กว้างกว่านิดนึงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ thumbnail ก็สามารถขยายเข้าไปอีกได้ ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดยังไงสำหรับ Media Browser นะครับ โอเคครับ ผมขอกลับไปที่ Panel ของ Project นะครับ สำหรับ Project ก็ สามารถปรับวิวได้เหมือนกัน นี่นะครับคือการปรับวิวของ Project ปรับเป็น list view นะครับ ไฟล์ footage ก็จะเห็นแค่ชื่อนะครับ เราก็จะเห็นแค่ชื่อแล้วก็ detail ต่างๆ ทางด้าน ขวามือเราสามารถลากดูได้ว่า detail เป็นไฟล์วิดีโอประเภทไหนมีเสียงไหมอะไรอย่างนี้เราสามารถลากดูตรงนี้ได้ หรือจะกลับเป็นตัว Icon View และโดย Icon View เนี่ยเราสามารถ ขยายมันได้ว่าเราจะไฟล์ใหญ่ขนาดไหน Slot Icon ในที่นี้ก็คือเขาจะเรียงลำดับคลิปวิดีโอให้เรา ตามที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่นตาม name เขาก็จะเรียงตามชื่อ เริ่มจากเลขก่อน เริ่มจาก เลขแล้วก็ตามไปด้วยตัวอักษรต่างๆ แล้วก็ในตัว Footage ที่เรา Import มาในโปรเจกต์นะครับ เราสามารถกำหนดภาพ Preview ของมันเนี่ยอย่างเช่นเราสังเกตดูดีๆนะครับ ภาพ Preview ของมันเนี่ยจะเป็นภาพเริ่มต้นของตัวไฟล์เลย เราสามารถเปลี่ยนภาพตรงนี้ได้ อย่างเช่นผมไม่ชอบ ผมอยากให้มัน ภาพแรกของมันเนี่ย หรือภาพของตัว ตัว preview เนี่ยเป็นภาพตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ลากไปที่ภาพตัวนี้แล้วผมคลิกขวาที่มันเลือกไปที่ set poster frame ครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ภาพของมันก็ได้ถูก เป็น default ที่ส่วนนี้ ส่วนที่ผม poster frame ไว้ โอเค เดี๋ยวลองอันนี้หน่อย เดี๋ยวลองอันนี้ดู สมมุติว่า default ของมันเป็นอันนี้นะครับ default ของมันเป็นจับกล่อง ผมอยากให้มันไปเป็นตรงเป็นตรงโชว์นี้ โชว์สติกเกอร์ ผมก็ set poster frame เขาก็จะ ทำภาพทำเนียมเนี่ยให้เป็น default ที่ ตัวสติกเกอร์หรือว่าตัวตรงที่ผม set poster frame ไว้ ก็สำหรับวิธีการนี้ก็จะสะดวกต่อเมื่อเรามี ไฟล์ที่มี ต้นไฟล์เหมือนกัน เราจะได้ เลือกจุด preview ให้ถูกแล้วเราจะได้รู้ว่าวิดีโอเนี้ยมันเป็นวิดีโอในส่วนไหน เราต้องการเอาไปวางไว้ตรงไหน มันจะได้ง่ายต่อการทำงานขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ต่อไปเป็นระบบ Label นะครับ Label ในที่นี้ถ้าเกิดอย่างนี้เราอาจจะไม่เห็น ผมขอปรับเป็น list view ก่อน list view เนี่ยจะเห็นเลย อันนี้คือ label นะครับ label ก็คือกำหนดว่า คลิปวิดีโอเนี้ย เป็นจำพวกไหน โดยปกติแล้วเราสามารถกำหนดเองได้โดยการกดคลิกขวานะครับ แล้วเลือกไปที่ label เราสามารถเลือกสีได้เลยครับ forest นี่น่าจะสีเขียว เลือกเป็นสีเขียว สมมุติว่าผมเลือกเป็นสีเขียว ผมก็สามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยสีเขียวเนี่ย ผมจะเอาไปตัดตอนหัวนะ สีม่วงเนี่ยผมจะเอาไปเป็นตอน insert สีฟ้า สีฟ้า สีม่วงอ่อนๆเนี่ย ผมจะเอาไปเป็น ท้ายคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะสะดวกขึ้นไปอีกในระดับหนึ่ง สำหรับ ใครที่ import ไฟล์ footage เข้ามาในตัว โปรเจกต์เนี่ยเยอะใช่ไหมครับ เราก็ เวลาหาทีนึงก็อาจจะยากหน่อย เราก็สามารถกดคลิกขวา new bin bin ในที่นี้มันจะคล้ายๆกับโฟลเดอร์ของ ตัว File Explorer นั่นแหละครับ bin ขึ้นมาอย่างเช่นผมจะแยกเป็นวิดีโอ วิดีโอใช่ไหมครับ ผมสร้าง bin ขึ้นมาแล้ว ผมก็ลากไฟล์วิดีโอเข้าไปใน bin แค่นี้มันก็ได้อยู่ใน ตัวโฟลเดอร์วิดีโอทำให้ผม จัดกรุ๊ปได้เป็นหมวดหมู่แล้วก็วิธี bin อีกอย่างหนึ่งก็คือมาคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ new bin ได้เหมือนกัน แล้วก็Dot เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ motion ก็ได้ แล้วแต่ motion แล้วผมก็ลากตัวไฟล์ เคลื่อนไหวไว้ในนี้คราวนี้ก็ มันจะสามารถ เก็บคลิปได้เป็นหมวดหมู่แล้วก็เลือกหาได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการ new bin ขึ้นมาหรือว่า new folder ขึ้นมา อ่ะแล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับ ค้นหา ตัวไฟล์ footage ในโปรเจกต์เรานะครับ อย่างเช่นเราจำไม่ได้ว่าเราเก็บ ไฟล์สักไฟล์หนึ่งเนี่ยไว้ไหนใช่ไหมครับ เราก็สามารถกด search ได้เลยว่า เราเก็บไฟล์ตัวนั้นไว้ไหนแล้วเดี๋ยวมันจะ เจอตามชื่อมาเลยอ่ะอย่างเช่นไฟล์ what dc อ่ะมีไหมชื่อ dc ไม่มีอ่ะงั้น d นำหน้า ไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ การ search ชื่อไฟล์ แล้วก็โดย คลิปวิดีโอที่เรา Import มาหรือ Footage เนี่ย เราสามารถกด เปลี่ยน rename มันได้นะครับ โดยการกดคลิกขวาที่มัน แล้วก็เลือกไปที่ rename เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อมันได้เลย ให้เป็นอะไรที่เราจำง่ายขึ้นมาหน่อย หรือว่า อะไรที่มันสะดวกกว่าเดิมกว่าที่ชื่อ default ที่มันมา สำหรับการลบคลิปก็ทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการคลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า clear จะเป็นการลบ footage ตรงนั้นออกไปจากโปรเจกต์เราเลย อย่างเช่น หรือว่าถ้าเกิดจะลบทีละหลายๆหลายๆวิดีโอหลายๆ footage เราก็สามารถครอบได้ทั้งหมดแล้วก็กดเคลียร์ไปในรอบเดียว หรือว่าจะลบจากโฟลเดอร์ก็ได้ลบทั้งโฟลเดอร์เลย โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอ การแนะนำเกี่ยวกับการ Import ไฟล์ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ